กลางป่าลึก ในเขตระหว่างอุดรธานีและหนองคาย มีหนองน้ำสีเขียวมรกต ไม่มีทางระบายน้ำ แต่ไม่เคยแห้ง วันหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อน ชาวบ้านเล่ากันหนาหูว่า มีแสงสว่างลอดจากใต้ดินขึ้นมา คล้ายกับเกล็ดนาคยักษ์ และในคืนนั้นมีเสียงของแตรดังขึ้น ยาวดังก้อง น้ำในหนองนิ่งสนิทเหมือนกระจก และมีเงาของงูยักษ์ แบกน้ำขึ้นมาแบบต่อหน้าต่อตา ผู้เฒ่าแถวนั้นบอกว่า ที่นี่คือเมืองบาดาล ของพญาศรีสุทโธนาคราช นาคผู้บำเพ็ญพรตถือศีล เป็นผู้รักษาขอบเขตระหว่างโลกมนุษย์กับนาคพิภพ เมื่อคนที่มาที่นี่มีใจศรัทธาและมาด้วยใจ มักเกิดการเชื่อมภพ ไม่ว่าเห็นนิมิต เห็นแสงบางอย่าง หรือหายจากโรคที่พบได้ยาก จนถึงวันนี้ ที่คำชะโนด ยังมีคนต่อคิวเพื่อเข้าไหว้ในทุกวัน บางคนมาเพราะป่วย บางคนขอความรัก บางคนมาขอฝัน และบางคนไม่พูดอะไรเลย แค่มองลงไปในน้ำแล้วร้องไห้ เพราะรู้สึกว่าท่านมองกลับมาอยู่ บทขอด้วยศรัทธากับแท่นมีดังนี้ ลูกขอเชื่อมใจไปสู่พญาศรีสุทโธผู้มีฤทธิ์ โปรดเปิดประตูเมืองบาดาล ให้ลูกเห็นทางพ้นภัย และรอดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายด้วยเถิด